สวัสดีครับคุณนะจ๊ะ ครับตอนนี้ผมจะมาแต่งไก่ไปแก้คนอื่นนะครับ น่าจะจำกันไม่ออกนะครับเพราะตรงนั้นไม่มีให้ถือนะ อย่างแรกผมจะไม่ใส่เสื้อไก่แบบนี้ จะใส่เสื้อที่แบบไก่อย่างนี้เต็มไปไก่ได้มาฟรีๆนะ ได้ฟรีจริง แล้วก็รองเท้าก็จะใส่แบบ ของฟรีนะของฟรีมีประมาณนี้ ส่วนของก็จะไม่มีอะไรมาก ก็ไม่ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอะไร แต่เดี๋ยวเริ่มแรกจากไก่ไก่ใช่ไหม เริ่มแรกจากไก่ แล้วเราก็จะไปเล่นโหมดอื่นนะ ถ้าเราจะเล่นด้วยนะ ไม่เล่นด้วย อย่างแน่นอน และถือสิ่งแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเห็นของเรา ไม่ได้นะสีแสง ก็ ธรรมดาจริงคันคิ้วเลย อร่อย
เด็ดเต็มแม่
ต้องเดินไกลๆนะ
ของอยู่นี่
ไม่ ดูไม่ออกหรอกว่าเรา เขาต้องรู้ออกดิว่าเรา
มันแดงนี่แหละ แดงแดง โอ้แต่ละเสียง
First blood. Double kill.
เราจะไม่แอบกระโดดนะฮะ แล้วสุดท้ายผมจะเล่นจริงๆนะ ผมเกือบโดนสิ่งกระโดด กระโดด
Triple kill.
ผมเกือบโดนปุ่มกระโดด เกือบแหละ ผมจะเอาจริงตาสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นแบบ กดเดินอย่างเดียว พอไม่มีคนดูผมก็จะกดกระโดดนะครับ
First blood.
ยิงตอนนี้เลย เจ็บผมเกือบตายเนี่ย วิปืนเปิดผม แต่ผมไม่ค่อยอยากใช้แล้วโอ้ยกดผิด เกือบโดนปุ่มตัดคลิปแล้วอุ้ย
Double kill.
เขาลั่นยิงเราก่อนใช่ปะ ท่านผู้ชมเขาลั่นยิงผมก่อนผม เขาไปยิงผมก่อนแล้วค่อยมายิง เพื่อนผม ผมบอกจริงครับ แต่ผมเก็บไป2แล้ว ผมเก็บไป2คิวแล้ว ไม่ตึงแต่เก็บไป2คิวทำไมโหดจัง
ได้พิงไปแล้ว
First blood.
หนูได้พิง หนูได้พิง
มีอะไรเดียว
หนูได้พิงแล้วจ้ะอุ้ยตั้งแต่เสื้อนี้มาเหรอ
เป็นไก่ มาแกล้งคนเป็นไก่เฉยๆเดียว
Double kill. Triple kill.
แบงค์พิง
Double kill.
ได้แล้วเราได้พี่ โอ้ได้น้อยแบงค์อันนี้เราก็มี <laughs> เล็กก็มี
ตั้งลงอ่ะท่านผู้ชม
เยอะเอาน้ำไป
ยังไม่จบเลย มันต้องลงจริงครับ เมื่อกี้เห็นไหม มันแบบไม่ไหวแล้ว ผมก็เริ่มบีบผมก็ต้องลง
Need equipment.
ผมก็ดีดีหน่อย เอาจริงนะครับ แต่ผมเก็บไป4เนี่ยน่าจะได้ MVP นะตอนนี้ผมน่าจะได้ MVP มันมาเยอะ
พบศัตรูแล้ว
First blood.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอคด้วยแอคด้วย คานหนีแล้วไม่ไหวแล้ว คาน ไปเลยบ๊ายบาย ดู เพื่อนผม จะแพ้ ผมจะพาผมแพ้ ได้หมดยังไง พามิชาแม่ทีมจะ
Double kill.
ดีต่อที่ ในผม